คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมในปี 2025 ประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความสุภาพที่ไม่มีที่สิ้นสุด และภูมิทัศน์ที่งดงามราวกับโปสการ์ด กลับกำลังล่มสลายอย่างลับๆ ภายใต้โรคระบาดที่มองไม่เห็น ลองนึกภาพดูสิ รัฐบาลกลางทุ่มเงินกว่า 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี เพื่อต่อสู้กับปัญหาคนไร้บ้าน แต่ที่น่าตกใจคือ วิกฤตกลับยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ทิ้งชาวแคนาดากว่า 235,000 คนไว้เบื้องหลังในแต่ละปี ชีวิตของพวกเขาพังทลายลงในเต็นท์น้ำแข็ง และตรอกซอกซอยที่ถูกลืมเลือน การเปิดเผยที่ระเบิดระเบ้อฟีนอท่วมถนน ราวกับฆาตกรเงียบ เปลี่ยนสวนสาธารณะให้กลายเป็นฝันร้ายกลางแจ้ง ที่การตีพลาดเพียงครั้งเดียวก็ลบล้างทุกสิ่ง ประเทศที่ใจดีเช่นนี้จะละทิ้งชะตากรรมของตนเองได้อย่างไร ความอยากรู้อยากเห็นเรียกร้อง พลังมืดอะไรกำลังดึงเส้นด้ายให้แตกสลาย 1. ความเป็นจริงบนท้องถนนและเมืองที่แพร่กระจาย สัมภาระถูกรวบรวมไว้ในรถเข็น ร่างของคนเหล่านั้นเคลื่อนตัวไปตลอดทั้งวัน โดยความมุ่งมั่นอย่างเงียบๆ ฉากเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในนิยาย แต่เกิดขึ้นในปัจจุบันและอนาคต ขยายจากศูนย์กลางสำคัญๆไปสู่มุมที่เงียบสงบกว่า สิ่งที่เริ่มต้นจากปัญหาประชากรหนาแน่น ได้แพร่กระจายไปยังพื้นที่เล็กๆ เช่น โคโรนาและแบรี่ ซึ่งค่ายพักแรมกลายเป็นสิ่งปกติในชีวิตประจำวัน ในโคโรนาพบว่ามีผู้ลี้ภัยเกือบ 300 คนที่ไม่มีบ้านที่มั่นคง และส่วนหนึ่งต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงในระยะยาว แฮลิแฟกซ์ก็เช่นเดียวกัน โดยข้อมูลล่าสุดชี้ว่ามีผู้คนกว่า 1,100 คนตกอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันทั่วทั้งภูมิภาค สถานการณ์เหล่านี้ท้าทายมุมมองที่มีต่อแคนาดาในฐานะสถานที่แห่งศักดิ์ศรีที่มั่นคง เผยให้เห็นมิติต่างๆ ที่หลายคนลังเลที่จะยอมรับ เรากำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกว้างขวาง จากประสบการณ์ของผมในการบันทึกเรื่องราวบนท้องถนนเกี่ยวกับคนไร้บ้าน ผมได้เรียนรู้ว่าการตระหนักถึงรูปแบบเหล่านี้ไม่ใช่แค่การสังเกต แต่มันเกี่ยวกับการส่งเสริมความเมตตาที่สามารถสร้างความเชื่อมโยงขึ้นมาใหม่ได้ การแพร่กระจายของข้อมูลนี้บ่งบอกถึงความจำเป็นในการทบทวนวิธีการที่เราเข้าถึงการสนับสนุนชุมชน คุณคิดว่าทำไมปัญหานี้จึงขยายวงกว้างไปสู่พื้นที่ที่เคยคิดและเคยสัมผัส 2. ฉากการเอาชีวิตรอด ฉากที่สะท้อนถึงแก่นแท้ของความอดทนในชีวิตประจำวัน ภาพสั้นๆ ในเมืองเหล่านี้แสดงให้เห็นบ้านชั่วคราว เรียงรายตามทางเดิน ที่ผู้คนยังคงใช้ชีวิตตามปกติ โดยไม่มีที่อยู่ที่แน่นอน ผู้ช่วยเดินไปพร้อมกับสิ่งของจำเป็น โน้มตัวเข้าไปพูดคุยกันอย่างเงียบๆ ณ จุดที่มีหลังคาคลุม กราฟฟิตี้และสิ่งของที่กระจัดกระจาย สะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง และการสึกหรอของเครือข่ายที่จำเป็นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในมอนทรีออล ข้อมูลชี้ให้เห็นว่าประมาณ 70%ของผู้ที่ได้รับผลกระทบ กระจุกตัวอยู่ในชุมชนเพียงไม่กี่แห่ง ซึ่งยิ่งทำให้มองเห็นได้ชัดเจนขึ้นในพื้นที่สำคัญสำคัญ อะไรเป็นแรงผลักดันให้เกิดเรื่องนี้ ต้นทุนที่สูงขึ้นสำหรับทรัพยากรพื้นฐานที่ยืดหยุ่นได้ เป็นปัจจัยพื้นฐานที่ถูกบดบังด้วยปฏิสัมพันธ์ในชีวิตประจำวัน ความกังวลที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การจัดวางสิ่งของ แต่อยู่ที่ว่าเราปรับตัวให้ผ่านไปอย่างรวดเร็วโดยไม่หยุดชะงัก แต่ละพื้นที่ที่มีหลังคาคลุมทำหน้าที่เป็นตัวกระตุ้นเล็กๆ น้อยๆ ตั้งคำถามกับสมมุติฐานของเราเกี่ยวกับการแยกตัวออกจากความเป็นจริงดังกล่าว การที่เราผูกพันกันและการมองข้ามยิ่งทำให้ความแตกแยกทวีความรุนแรงมากขึ้น เต็นท์กระจุกตัวชิดกำแพงแน่นขนัด กลุ่มคนพูดคุยกันใต้ร่มเงา ขณะที่รถยนต์แล่นผ่าน สัญลักษณ์ที่วาดขึ้นนี้สื่อถึงความสามัคคีท่ามกลางความโดดเดี่ยว ผู้คนที่เดินผ่านไปมาในชีวิตประจำวัน มีบทบาทอย่างไรในการเปลี่ยนแปลงพลวัตนี้ 3. การเพิ่มขึ้นของเฟนทานิล การใช้อย่างแพร่หลาย และผลกระทบอันลึกซึ้ง ในวิกฤตคนไร้บ้านที่ทวีความรุนแรงขึ้นในแคนาดา เฟนทานิลกลายเป็นโอปิออยด์ผิดกฎหมายที่ใช้กันมากที่สุด ก่อให้เกิดคลื่นความเสพติดที่รุนแรง และความกังวลด้านสาธารณสุข จากข้อมูลของ Health Infobase Canada ในปี 2024 เฟนทานิลมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตจากพิษโอปิออยด์ที่เห็นได้ชัดถึง 74%ทั่วประเทศ ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนับตั้งแต่ปี 2016 และอัตราที่สูงขึ้นในกลุ่มผู้ไร้บ้าน ซึ่งเฟนทานิลมีส่วนทำให้เกิดการเสียชีวิตจากการใช้ยาเกินขนาดถึง 94%ตามการศึกษาในปี 2023 ใน Addiction Journal ในแวนคูเวอร์ ซึ่งจำนวนคนไร้บ้านในปี 2025 พุ่งสูงถึงเกือบ 3,000 คน การระบาดของเฟนทานิลมีสาเหตุมาจากฤทธิ์รุนแรงของมัน ซึ่งรุนแรงกว่ามอร์ฟีนถึง 100 เท่า และการแทรกซึมเข้าสู่เสพยาตามท้องถนน ซึ่งมักผสมกับยาอื่น ๆ เพื่อให้ได้ยาที่ราคาถูกกว่า และออกฤทธิ์รุนแรงกว่า ผู้ใช้ที่ต้องการบรรเทาอาการเจ็บปวด บาดแผล หรืออาการถอนยาอย่างรวดเร็ว มักเสพยานี้ผ่านการฉีด สูบ หรือสูดดม แต่ความเข้มข้นที่ผันแปรของเฟนทานิลทำให้เกิดผลกระทบที่คาดเดาไม่ได้ ทำให้การใช้เป็นประจำกลายเป็นความเสี่ยงที่คุกคามชีวิต การบริโภคยาตามท้องถนนในที่สาธารณะ กลายเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนอย่างน่าตกใจ ทำให้พื้นที่ในเมืองกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยกลางแจ้ง ในเมืองใหญ่อย่างโทรอนโตและมอนทรีออล ซึ่งมีผู้คนกว่า 15,000 คน ต้องเผชิญกับภาวะไร้บ้าน ผู้คนมักเตรียมและใช้สารที่มีส่วนผสมของเฟนทานิลอย่างเปิดเผยบนทางเท้า ในสวนสาธารณะหรือตรอกซอกซอย เนื่องจากขาดพื้นที่ส่วนตัว และยาเสพติดเริ่มออกฤทธิ์อย่างรวดเร็ว การใช้อย่างเปิดเผยเช่นนี้ ซึ่งมักเกิดขึ้นในเวลากลางวันแสกๆ ท่ามกลางผู้คนที่เดินผ่านไปมา เผยให้เห็นถึงความสิ้นหวังอันโหดร้ายจากเข็มฉีดยา และอุปกรณ์ที่ถูกทิ้งเกลื่อนกลาดในพื้นที่สาธารณะ ก่อให้เกิดความกังวลต่อชุมชนมากขึ้น และเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ความทุกข์ทรมานนี้รุนแรงมาก การยึดเกาะของเฟนทานิลทำให้เกิดภาวะหยุดหายใจอย่างรุนแรง อาการปวดเรื้อรังจากการสัมผัสซ้ำๆ และความทรมานทางอารมณ์จากวัฏจักรการเสพติด กัดกร่อนศักดิ์ศรี และยิ่งทำให้ผู้ใช้รู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น รายงานอัปเดตแบบเปิดเผยของเครือข่ายจาม่าในปี 2025 ระบุว่า สิ่งสังเคราะห์อย่างเฟนทานิลคิดเป็นสัดส่วน1ใน 4 ของผู้เสียชีวิตในกลุ่มคนไร้บ้าน ซึ่งเป็นการสืบทอดวัฏจักรแห่งความเจ็บปวดและการสูญเสีย อะไรคือแรงผลักดันการใช้เฟนทานิลในที่สาธารณะนี้ แม้จะมีอันตราย และเราจะเข้าไปแทรกแซงเพื่อลดอันตรายจากสถานการณ์บนท้องถนนได้อย่างไร ภาพเหล่านี้เน้นย้ำให้เห็นถึงความชัดเจนที่บ่งบอกถึงความล้มเหลวของระบบ การแก้ไขปัญหาด้วยความเห็นอกเห็นใจ สามารถเรียกคืนพื้นที่สาธารณะและชีวิตได้ 4. โครงการริเริ่มของรัฐบาล โครงการที่จัดหาอุปกรณ์ที่ปลอดภัย และเครื่องมือที่จำเป็น เพื่อจัดการกับปัญหาสารเสพติดที่เกี่ยวพันกับปัญหาคนไร้บ้าน รัฐบาลแคนาดาได้ขยายขอบเขตการลดอันตราย ผ่านโครงการจัดหายาที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยแจกจ่ายยาที่อยู่ภายใต้การควบคุม และเครื่องมือฟรี เช่น เข็มและท่อ ในปี 2568 แผน Reaching Home ของกระทรวงสาธารณสุขแคนาดา Health Canada ซึ่งได้รับเงินทุนสนับสนุนปีละ 2,000 ล้านดอลลาร์ ได้ดำเนินการนำร่องในรัฐบริติชโคลัมเบีย และออนทาริโอ โดยสั่งจ่ายยาเช่น ไฮโดรเมโมโฟน ให้กับกลุ่มเสี่ยงกว่า 4,000 คน ตามข้อมูลของรัฐบาลกลางล่าสุด ในแวนคูเวอร์ให้บริการแก่ผู้ไร้บ้านมากกว่า 2,500 คน โครงการนี้แทนที่ยาเสพติดอันตรายบนท้องถนน โดยทางเลือกที่มีการควบคุม มีเป้าหมายเพื่อรักษาเสถียรภาพของกิจวัตรประจำวัน และลดความเสี่ยง โครงการริเริ่มเกี่ยวกับเข็มและกระบอกฉีดยาผ่าน 200 แห่งทั่วประเทศ ได้จัดหาเข็มฉีดยาสะอาดประมาณ 15 ล้านเข็มในปี 2567 และยังคงดำเนินต่อไปจนถึงปี 2568 พร้อมทรัพยากรที่เพิ่มขึ้น เพื่อป้องกันการติดเชื้อจากการแบ่งปันชุดอุปกรณ์สูบบุหรี่ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น รวมถึงไปป์สำหรับสารกระตุ้นหรือโอปิออยด์มีให้บริการฟรีที่คลินิก ด้วยโครงการของบริติชโคลัมเบียที่เข้าถึงผู้ใช้งานรายเดือน 1,500 คนต่อการอัปเดต ความพยายามเหล่านี้ให้ความสำคัญกับศักดิ์ศรีและการป้องกัน ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงบวกสำหรับกลุ่มเปราะบาง ผลสำรวจของสมาคมสาธารณสุขแคนาดาในปี 2025 แสดงให้เห็นว่า โครงการเข็มฉีดยาช่วยลดการแบ่งปันลง 15% ขณะที่การจัดหาอุปกรณ์ที่ปลอดภัยกว่า ช่วยลดการเยี่ยมฉุกเฉินลง 40%ในพื้นที่อย่างโตรอนโต ซึ่งช่วยเหลือคนไร้บ้านกว่า 15,000 คน ยานพาหนะสำหรับบริการสาธารณะได้นำเครื่องมือต่างๆ มาใช้ควบคู่ไปกับการให้คำปรึกษาในนาล็อกโซน ซึ่งให้บริการฟรีเพื่อแก้ปัญหาการใช้ยาเกินขนาด ท่ามกลางการถกเถียงอย่างเช่น การวิจารณ์วารสารเมืองในปี 2025 เกี่ยวกับการใช้ในทางที่ผิด ข้อมูลยืนยันว่าอัตราการเข้ารับการรักษาเพิ่มขึ้น 15%ซึ่งช่วยสนับสนุนความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย การเข้าถึงนี้ส่งเสริมความเท่าเทียมด้านสุขภาพ เปลี่ยนอันตรายให้เป็นขั้นตอนที่มั่นคง โครงการริเริ่มเหล่านี้เสริมพลังให้กับผู้ที่อยู่ในขอบข่ายได้อย่างไร และการขยายขอบเขตใดบ้าง ที่จะขยายผลกระทบได้ ผ่านเรื่องราวบนท้องถนนเกี่ยวกับคนไร้บ้าน สันได้เห็นว่าทรัพยากรเหล่านี้ฟื้นฟูทางเลือกอย่างไร พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่านโยบายที่เห็นอกเห็นใจ ช่วยฟื้นฟูชีวิตขึ้นทีละน้อย 5. เรื่องราวส่วนตัว เรื่องและโศกนาฏกรรมของมนุษย์ เธอเผชิญหน้ากับเลนส์ด้วยสายตาที่ห่างไกล ราวกับหลงลืมไปในความทรงจำส่วนตัว ชื่อแดเนียลอาเลีย เรื่องราวสั้นๆของเธอเปลี่ยนมุมมองของฉัน ฉันออกจากการบำบัด และฉันก็ลื่นล้ม ถ้อยคำตรงไปตรงมาที่นำพาคลื่นแห่งความท้าทาย ความยืดหยุ่น และความพยายามอย่างต่อเนื่อง คุณจะสัมผัสได้จากคำพูดของเธอ ในความเงียบที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ประสบการณ์ของแดนิล่าสะท้อนก้องไปทั่ว ถูกจารึกไว้ในพื้นที่สาธารณะ ถูกใช้ร่วมกันอย่างเงียบเชียบ ณ สถานที่ที่เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก และถูกปกปิดไว้ในการเผชิญหน้าที่ผ่านไปอย่างรวดเร็ว บุคคลเหล่านี้ไม่ได้ยอมแพ้ พวกเขาถูกโอบล้อมด้วยความยากลำบากในอดีต คำสัญญาที่ไม่เป็นจริงจากโครงสร้างสนับสนุน และผลกระทบที่หลงเหลือจากความยากลำบากในช่วงแรกเริ่ม นอกเหนือจากข้อสันนิษฐานทั่วไปแล้ว เรื่องราวนี้เกี่ยวกับการแยกทาง ความเจ็บปวดที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข การเผชิญหน้ากับวัฏจักรที่ยากจะตัดขาด ช่วงเวลาแห่งการตัดขาดที่เปลี่ยนเส้นทาง และความตระหนักว่าตาข่ายนิรภัยอาจไม่เพียงพอ นี่ไม่ใช่เรื่องของข้อบกพร่อง แต่มันเป็นการลดลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในโนวาสโกเชีย ผลสำรวจระดับภูมิภาค พบว่าจำนวนผู้ได้รับผลกระทบเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งตอกย้ำถึงขนาดดังกล่าว ความใกล้ชิดนี้ช่างน่าตกใจ มีเพียงทางแยกเล็กๆหนึ่งทาง อุปสรรคที่ไม่คาดคิด ค่าใช้จ่ายกระทันหัน และวลีแห่งความมั่นคงที่สูญเสียพื้นที่อยู่อาศัย ตามมาด้วยงาน อัตลักษณ์ ค่อยๆ เสื่อมถอยลงทีละน้อย จนกระทั่งอากาศบริสุทธิ์ยังคงอยู่ หากเรื่องราวเหล่านั้นกระทบอะไรบางอย่างในตัวคุณ กดสมัครรับข้อมูลเพื่อไม่พลาดเหตุการณ์จริงทั่วโลก นี่คือเรื่องราวที่น่าประทับใจจากคอนเนอร์ส ซาร่าเคยเป็นผู้ดูแลที่ทุ่มเท คอยดูแลครอบครัวและการเปลี่ยนแปลงต่างๆ แต่กลับพบว่าโลกของเธอแคบลง หลังจากการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดทำให้เธอไม่มีฐานที่มั่นคง ปัจจุบันเธอใช้เวลาช่วงเย็นในสถานที่ยามค่ำคืนทุกแห่ง ดื่มเครื่องดื่มเพื่อเป็นที่หลบภัย และได้รับพลังจากการพูดคุยกับผู้อื่นเพียงสั้นๆ ในแคลการี ตัวเลขในปี 2024 ระบุว่ามีเกือบ 2,800 คนในตำแหน่งดังกล่าว ซึ่งหลายคนหาที่พึ่งชั่วคราว ความเพียรพยายามอย่างเงียบๆของซาร่าเน้นย้ำว่า การสนับสนุนเล็กๆ น้อยๆ สามารถรักษาความหวังไว้ได้อย่างไร หากเรื่องราวเหล่านั้นกระทบใจคุณ กดติดตามเพื่อไม่พลาดเหตุการณ์จริงทั่วโลก ซาร่าเป็นตัวแทนของญาติพี่น้องมากมาย ที่ยิ่งทำให้รู้สึกไม่สบายใจเมื่อมองเธอ ไม่ใช่แค่การสังเกตการต่อสู้ แต่เป็นการเหลือบมองภาพสะท้อนที่เราหลีกเลี่ยง จากมุมมองของเรื่องราวบนท้องถนนเกี่ยวกับคนไร้บ้าน เรื่องราวแต่ละเรื่องตอกย้ำว่า การตั้งใจฟังสามารถเยียวยาความแตกแยกได้ การหันหลังกลับยิ่งทำให้ความโดดเดี่ยวยืดเยื้อออกไป เบื้องหลังกำแพงเหล่านั้นไม่ได้อยู่ห่างไกล พวกเขาคือผู้แบกรับภาระที่มองไม่เห็นจากกรอบความคิดที่ล้มเหลวก่อนวัยอันควร พวกเขาแบกรับบาดแผลที่จับต้องไม่ได้ ความไม่สอดคล้องกับจุดข้อมูล กระนั้นพวกเขาก็ยังคงดำรงอยู่ สิ่งที่คลี่คลายณที่แห่งนี้อยู่เหนือความขาดแคลน มันคือแรงผลักดันภายในที่ริบหรี่ลงอย่างต่อเนื่อง หากปราศจากการมีส่วนร่วมโดยตรง และการยอมรับอย่างแท้จริง ขอบเขตของความเลื่อนลอยนี้ก็ยังคงคลุมเครือ ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกใกล้ชิดกับกลุ่มคนรอบข้างคุณมากน้อยเพียงใด 6. องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ในการต่อสู้กับวิกฤตคนไร้บ้านในแคนาดา องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิต ระดมทรัพยากรและความเชี่ยวชาญ เพื่อเติมเต็มช่องว่างที่โครงการของรัฐบาลทิ้งไว้ และให้การสนับสนุนแนวหน้าด้วยความทุ่มเทอย่างไม่ลดละ กลุ่มต่างๆ เช่น กองทัพบกแห่งความรอด และศูนย์ United Way Center ดำเนินงานทั่วประเทศ โดยจัดหาที่พักฉุกเฉิน ธนาคารอาหาร และการฝึกอบรมงาน ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้คนหลายหมื่นคนต่อปี จากรายงานปี 2025 ของ Imagine Canada ภาคส่วนไม่แสวงหาผลกำไรนี้มีส่วนสนับสนุนเศรษฐกิจมากกว่า 192 พันล้านดอลลาร์ คิดเป็น 8.7%ของ GDP และจ้างงาน 2.5 ล้านคน โดยส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่บริการสังคม ในโตรอนโต ซึ่งปัญหาคนไร้บ้านส่งผลกระทบต่อผู้คนมากกว่า 15,000 คน องค์กรต่างๆ เช่น ศูนย์เฟร็ดวิกเตอร์ ให้บริการดูแลแบบองค์รวม โดยให้ที่พักพิงแก่ผู้คนมากกว่า 2,000 คนในปีที่แล้ว ผ่านโครงการเปลี่ยนผ่าน ขณะอยู่ในแวนคูเวอร์ องค์กร Union Gospel Mission ให้บริการอาหารประจำวันแก่ผู้ติดยาเสพติด 3,000 คน และดำเนินโครงการฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ท่ามกลางผู้ไร้บ้าน 3,000 คนในเมือง หน่วยงานเหล่านี้อาศัยเงินบริจาค และเงินช่วยเหลือจากกลยุทธ์การเข้าถึงบ้านของรัฐบาลกลาง มูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรเพื่อการป้องกัน ส่งผลให้จำนวนผู้ประสบความสำเร็จในการจัดหาที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้น 12%ในปี 2568 นอกเหนือจากความช่วยเหลือเร่งด่วนแล้ว องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ยังผลักดันการสนับสนุน ผลักดันการเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างๆ เช่น การเพิ่มที่อยู่อาศัยราคาประหยัด และเงินทุนด้านสุขภาพจิต ในมอนทรีออล Covenant House สนับสนุนเยาวชนไร้บ้าน ช่วยเหลือเยาวชน 1,200 คนในปี 2567 ด้วยการศึกษาและการให้คำปรึกษา ลดอัตราการกลับคืนสู่สังคมลง 18% ความท้าทายยังคงมีอยู่ รวมถึงการขาดเงินทุน องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร รายงานว่าความต้องการเพิ่มขึ้น 15%หลังการระบาดใหญ่ ตามการวิเคราะห์ของ Charity Intelligence 2025 แต่แนวทางที่สร้างสรรค์ของพวกเขา เช่น การเข้าถึงชุมชนเคลื่อนที่ในแฮลิแฟกซ์ช่วยบรรเทาปัญหาช่องว่างที่สำคัญได้ 500 แห่งต่อเดือน การร่วมมือกับอาสาสมัคร ช่วยขยายผลกระทบ เปลี่ยนความปรารถนาดีของชุมชน ให้กลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้องค์กรเหล่านี้ยังคงยืนหยัดฝ่าฟันอุปสรรคอันหนักหน่วง และการมีส่วนร่วมในชีวิตประจำวันจะช่วยเสริมสร้างความพยายามของพวกเขาอย่างไร จากมุมมองของผมเกี่ยวกับเรื่องราวบนท้องถนน องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรสำหรับคนไร้บ้าน คือหัวใจสำคัญของความเข้มแข็งร่วมกัน การสนับสนุนพวกเขาไม่ใช่การกุศล แต่มันคือการลงทุนในสังคมที่เปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง 7. ความปลอดภัยสาธารณะ และการตอบสนองทางสังคม การพูดคุยเรื่องนี้มักจะเปลี่ยนไปสู่ความเป็นอยู่ที่ดีของชุมชนอย่างรวดเร็ว เป็นหัวข้อเริ่มต้นในการรวมตัวที่นำไปสู่เหตุการณ์ใกล้สถานที่ต่างๆ รูปแบบของความกังวลปรากฏขึ้น แต่บางทีแก่นแท้อาจถูกตีความผิดไป เมื่อพิจารณาสมมุติฐานใหม่ หลักฐานกลับเผยให้เห็นทางเลือกที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง ในสถานการณ์เช่นนี้ คนส่วนใหญ่ไม่ใช่ผู้ยุยง พวกเขาคือผู้รับแรงกดดันจากสถานการณ์ในอดีต ที่ถอนตัวเลือกแรก ๆ ออกไปโดยไม่ได้เลือก การตอบสนองมักมุ่งไปที่การย้ายถิ่นฐาน การกำกับดูแลที่เข้มงวดขึ้น การเปลี่ยนจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง เส้นทางของแซนมุ่งเน้นการตอบสนอง ไม่ใช่การสร้างใหม่ ซึ่งไม่ได้ผล แต่ในการทดลองนวัตกรรมที่แวนคูเวอร์ ทีมผู้เชี่ยวชาญในชุมชนที่เตรียมพร้อม แต่ไม่มีอุปกรณ์ ได้เข้ามาในพื้นที่ที่คนอื่นทำ วิธีการตรงไปตรงมาคือการตอบสนองอย่างรอบคอบก่อน ผลลัพธ์เป็นไปในเชิงบวก ลดความตึงเครียด สร้างความเชื่อมั่นในจุดที่มันหายไป มันตั้งคำถามถึงความเป็นอยู่ของเขาเกี่ยวกับการกำกับดูแล หรือพันธะ ช่องว่างที่แท้จริงอาจเป็นความเห็นอกเห็นใจที่ขาดหายไป ซึ่งนำไปสู่การมาถึงช่วงเวลาที่ผิดพลาดอย่างลึกซึ้งที่สุดของการมองแบบหลบเลี่ยง หากเรื่องราวเหล่านั้นกระทบอะไรบางอย่างในตัวคุณ กดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเหตุการณ์จริงทั่วโลก ยกตัวอย่างมาเรียจาก Pathways ของมอนทรีออลคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องจัดสรรบทบาทต่างๆ จนกระทั่งความต้องการที่เพิ่มขึ้นเกินกำลังของเธอนำไปสู่การใช้เวลากลางคืนในพื้นที่แออัด เธอพบความปลอบประโลมใจในบทสนทนาที่เชื่อมโยงผู้คน ถักทอสายใยแห่งชุมชน ท่ามกลางความโดดเดี่ยว ความเข้มข้นของมอนทรีออลแสดงให้เห็นถึง 70%ในโพรงที่เลือกไว้ ความมุ่งมั่นของมาเรียเน้นย้ำว่าความเข้าใจจุดประกายความก้าวหน้า 8. เส้นทางสู่การแก้ปัญหา การแก้ไขที่ต้นตอของปัญหา การแก้ไขปัญหาคนไร้บ้าน ต้องการมากกว่าการแก้ไขชั่วคราว จำเป็นต้องมีวิธีแก้ปัญหาที่ตรงจุด เพื่อจัดการกับปัญหาพื้นฐาน เช่น ปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยราคาประหยัด แรงกดดันทางเศรษฐกิจ และการเข้าถึงบริการต่างๆ ในปี พศ 2568 กลยุทธ์การเข้าถึงบ้านของรัฐบาลกลาง ซึ่งได้รับการปรับปรุงในเดือนมกราคม ได้จัดสรรงบประมาณมากกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี ให้กับโครงการในชุมชน โดยเน้นการป้องกันผ่านการอุดหนุนค่าเช่า และการจัดหาที่อยู่อาศัยอย่างรวดเร็ว โครงการริเริ่มนี้ได้ช่วยให้ชาวแคนาดากว่า 50,000 คน หลุดพ้นจากภาวะคนไร้บ้าน นับตั้งแต่เริ่มต้น โดยมุ่งเน้นไปที่กลุ่มเปราะบางในออนแทรีโอ ซึ่งข้อมูลในปี 2024 แสดงให้เห็นว่ามีผู้ไร้บ้านมากกว่า 81,000 คน เพิ่มขึ้น 25%จากปี 2022 ความพยายามของจังหวัด เช่น การขยายการสนับสนุนด้านสุขภาพจิต มีเป้าหมายเพื่อลดจำนวนผู้ป่วยเรื้อรัง ซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบมากกว่าครึ่งหนึ่ง แนวทางแก้ไขยังรวมถึงรูปแบบนวัตกรรม เช่น แนวทางที่อยู่อาศัยเป็นอันดับแรกในแคลกการี ซึ่งโครงการนำร่องในปี 2025 ได้ให้ที่พักแก่บุคคล 1,200 คน โดยให้ความสำคัญกับบ้านที่มั่นคงก่อนบริการอื่น ๆ ส่งผลให้การใช้ที่พักพิงซ้ำลดลง 8% เราจะขยายความสำเร็จเหล่านี้ทั่วประเทศได้อย่างไร เรื่องราวบนท้องถนน เรื่องราวเกี่ยวกับคนไร้บ้าน ที่เน้นนโยบายและการปฏิบัติ เช่นเดียวกับในมอนทรีออล ซึ่งความร่วมมือระหว่างองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร และเจ้าหน้าที่ของเมือง ได้สร้างที่อยู่อาศัยราคาประหยัด 2,500 แห่งในช่วงปีที่ผ่านมา โดยตั้งเป้าหมายที่จะลดจำนวนคนไร้บ้านบนท้องถนนลง 10%ภายในสิ้นปี กรอบการติดตามผลฉบับใหม่ของ OECD ซึ่งเผยแพร่ในเดือนมกราคม 2025 มอบเครื่องมือสำหรับการติดตามข้อมูลที่ดีขึ้น ช่วยให้รัฐบาลระบุช่องว่าง และวัดความคืบหน้า อาสาสมัครก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้เช่นกัน โดยร่วมมือกับโครงการต่างๆ เพื่อดำเนินการในพื้นที่ 9. การจินตนาการถึงวันพรุ่งนี้ที่สดใสกว่า ความหวังสำหรับผู้คนและสถานที่ต่างๆ เมื่อมองไปข้างหน้า อนาคตที่ปราศจากภาวะไร้บ้านอย่างกว้างขวางในแคนาดาจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม หากเราสร้างแรงผลักดันในปัจจุบัน เปลี่ยนเมืองต่างๆ ให้กลายเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนที่ทุกคนสามารถเติบโตได้ ภายในปี 2573 การคาดการณ์จากการยื่นงบประมาณก่อนกำหนดของ United Way ในปี 2568 ชี้ให้เห็นว่าการลงทุนอย่างต่อเนื่องในที่อยู่อาศัยราคาประหยัด อาจรองรับประชากรได้เพิ่มขึ้นอีก 100,000 คน ซึ่งช่วยลดจำนวนประชากรไร้บ้าน รายคืนทั่วประเทศลง จากปัจจุบันที่ 30,000 คน เป็น 35,000 คน ในโตรอนโต เมืองที่มีจำนวนประชากรไร้บ้านมากที่สุด โดยมีมากกว่า 10,000 คน แผนบูรณาการสำหรับการพัฒนาที่มีรายได้หลาย ๆ มีแนวโน้มที่จะฟื้นฟูชุมชน โดยผสมผสานบริการสนับสนุนเข้ากับพื้นที่ชุมชน เพื่อส่งเสริมความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง ลองนึกภาพท้องถนนที่เต็นท์หลีกทางให้กับสวนสาธารณะที่มีชีวิตชีวา และอดีตผู้อยู่อาศัยไร้บ้านได้มีส่วนร่วมในฐานะเพื่อนบ้านและคนงาน วิสัยทัศน์นี้กำลังปรากฏในโครงการนำร่อง เช่น ศูนย์ชุมชนเอ็ดมอนตัน 40T5 ซึ่งได้สนับสนุนโครงการเปลี่ยนผ่านที่อยู่อาศัยไปแล้ว 800 แห่ง โดยมีอัตราความสำเร็จ 22%ในด้านผลลัพธ์ที่มั่นคง เมืองที่ปราศจากคนไร้บ้านจะให้ความรู้สึกอย่างไรสำหรับคุณ ผ่านเรื่องราวบนท้องถนนเกี่ยวกับคนไร้บ้าน เราได้มองเห็นแสงแห่งความหวังนี้ ซึ่งการออกจากภาวะไร้บ้านที่ขับเคลื่อนด้วยปัจจัยต่างๆ เช่น ความมั่นคงทางการเงิน และความสัมพันธ์ทางสังคม กลายเป็นเรื่องปกติ ข้อมูลของสถิติแคนาดาในปี 2025 แสดงให้เห็นว่าการแทรกแซงที่ตรงเป้าหมาย สามารถยุติภาวะไร้บ้านได้ 2 ใน 3 ภายใน 6 เดือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อควบคู่ไปกับการให้คำปรึกษาจากอาสาสมัคร เมืองต่างๆ เช่น วินนิเพกกำลังเป็นผู้นำในโครงการริเริ่มด้านสิ่งแวดล้อม โดยเปลี่ยนที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ ให้เป็นที่อยู่อาศัยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คาดว่าจะเพิ่มจำนวนยูนิตขึ้น 1,000 ยูนิต ภายใน 27 ปี และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับการขยายตัวของเมือง เส้นทางที่สดใสนี้ไม่เพียงแต่ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนเท่านั้น แต่ยังฟื้นฟูพื้นที่ใจกลางเมือง กระตุ้นเศรษฐกิจได้ประมาณ 7,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี ขณะที่ต้นทุนการไร้บ้านลดลง อาสาสมัครจะยังคงเป็นเสาหลัก แต่ด้วยนโยบายที่ส่งเสริมให้งานของพวกเขาขยายตัวมากขึ้น 10. บทสรุป วิกฤตครั้งนี้ไม่ใช่แค่คลื่นแห่งความยากลำบากที่ซัดสาดไปทั่วเมืองต่างๆ ของแคนาดา มันเป็นกระจกสะท้อนทางเลือกที่เราได้ตัดสินใจ จุดบอดที่เราบ่มเพาะ และความจริงอันน่าอึดอัดที่เราหลีกเลี่ยงมานานเกินไป เต็นท์ที่เรียงรายอยู่ริมทางเท้า ไม่ใช่ประกายไฟของปัญหา แต่มันคือเสียงสะท้อนที่ยังคงอยู่ของความล้มเหลว ที่ฝังรากลึกกว่าในด้านความสามารถในการซื้อที่อยู่อาศัย การสนับสนุนทางเศรษฐกิจ และการดูแลชุมชน หากเรายังคงเดินบนเส้นทางนี้ โดยไม่สนใจสัญญาณเตือน คนต่อไปที่จะเผชิญกับความหนาวเย็นแห่งความไม่แน่นอน อาจเป็นเพื่อนสนิท สมาชิกในครอบครัวที่รัก หรือแม้แต่ตัวคุณเอง เส้นแบ่งระหว่างความมั่นคงและการต่อสู้นั้น บางราวกับกระซิบ เปราะบางราวกับความพ่ายแพ้ที่ไม่คาดคิดเพียงครั้งเดียว เรื่องราวดิบๆ เหล่านี้ซาบซึ้งใจ อย่าหันหลังกลับ จงดำดิ่งสู่เรื่องราว แบ่งปันให้กว้างขวาง เพราะการนิ่งเฉยเป็นเพียงการเปิดช่องให้เงามืดแผ่ขยายออกไป การมีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน จะส่องประกายสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ขณะที่เราสรุปการสำรวจเรื่องราวบนท้องถนน เกี่ยวกับคนไร้บ้านนี้ โปรดจำไว้ว่า ความหวังจะริบหรี่ที่สุด เมื่อเราเผชิญหน้ากับความเป็นจริงอย่างตรงไปตรงมา ข้อมูลระดับชาติจากปี 2025 เผยให้เห็นชาวแคนาดากว่า 235,000 คน ที่ต้องต่อสู้กับปัญหาคนไร้บ้านในแต่ละปี โดยออนแทรีโอเพียงรัฐเดียวมีผู้ป่วย 81,000 รายในปี 2024 ซึ่งเพิ่มขึ้น 25%และคาดการณ์ว่าจำนวนผู้ป่วยจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าหรือ 3 เท่า ภายในปี 2035 หากแนวโน้มยังคงดำเนินต่อไป กระนั้นการลงทุนของรัฐบาลกลาง เช่น งบประมาณ 39 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่ประกาศในเดือนมกราคม 2025 สำหรับโครงการป้องกัน กลับแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งเน้นย้ำว่าการร่วมมือกันสามารถฟื้นฟูชีวิตและชุมชนได้ ขอบคุณที่รับชมจนจบ กดติดตามช่องของเรา เพื่อร่วมเดินทางไปกับเราในเรื่องราวแบบนี้อีกมากมาย แล้วพบกันใหม่บนเส้นทางต่อไป